คือวันนี้หนูจะมา พากิน พาพาดูพากินเลย พามาดูของกินใหม่ที่หนูไปค้นพบมา นั่นก็คือเชียวปังทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นเชียวปังธรรมดาใช่ปะแต่ความจริงอ่ะมันคือเชียวปังที่แบบยืดได้ มันคือเชียวปังโมจิ โมจิ ใช่แล้วหนูก็เลยแบบว่า แต่หนูไม่รู้มันจะยืดไหมโอ้โหแข็งโป๊กเลยคือหนูอะเผลอ ไม่ว่าจะดูกี่ครั้งเอลก็น่ารักครับ ขอบคุณนะคะคือหนูอะเผลอ เข้าไมโครเวฟคือเขาบอกให้อบสามนาทีหนูก็เลยเข้าไมโครเวฟสามนาทีหนูไม่รู้ว่ามันเหมือนกันไหมแต่สิ่งที่ตอนเนี้ยมันคืออะไรป่ะทุกคนมันกรอบเกินไป แย่แล้วทุกคน เราจะทำไงดี เดี๋ยวปัง หนูไป หนูทำไงดีมันแข็งเกินไปทุกคน อ๋อ อืม เฮ้ย มันไม่ยืดอ่ะคือจริงมันต้องยืดนะทำยังไงดี อืม คือหนูทำไม่เป็นค่ะทุกคนหนูว่าตอนแรกหนูก็แบบ อบสามนาทีเลยเหรออย่างงี้ หนูแบบ ถ้าอบกับไมโครเวฟมันไม่เหมือนกันนะแต่คือไม่รู้มันต้องทำไงเขาเขียนว่าให้เข้าเตาอบ สามนาที อือแข็งเลยอะ ทำยังไงดี เอาไปจุ่มน้ำไปอบใหม่ ได้เหรอ ลองเอาต้มดู ได้จริงเหรอ เอาเข้าไมโครเวฟแบบใส่น้ำไปด้วย คือยังไง เอาไปนึ่ง ทุกคนคือหนูไม่มีเครื่องนึ่ง ลองปาใส่กำแพงดูหนูก็คิดอยู่ น้องเอสแอนเจอสวัสดีฮะ ลองเอาไปปั่นแล้วผสมน้ำนวดใหม่ ไปปั่นเหรอ ทุกคนจริงปะคือหนูไม่คิดว่ามันจะแข็งคือหนูอะ ไม่ได้แบบว่านี่เลยอะ ไม่คือเหมือนเอาเข้าไมโครเวฟใช่ปะเสร็จปุ๊บหนูก็แบบหยิบมาแล้วก็อืมเดี๋ยวรอไลฟ์หนูไม่คิดว่ามันจะแข็ง อ้า ออกก่อน โอ้ อดรีวิวเลย เป็นโมจิที่กรอบที่สุดเท่าที่เคยได้ฟังเสียงมาแหม ทุกคน โอ้โหแคบหมู แหม ทุกคนคะ คนเรามันพลาดกันได้ จริงๆนะแล้วตอนแรกหนูก็จะแบบว่าเผื่อไว้กินแบบวันพรุ่งนี้ด้วยอ่ะคือหนูซื้อมามันเขาให้มาสองชิ้นใช่ปะหนูก็เลยแบบว่าเดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ทุกคนชิ้นนึงแล้วถ้ามันอร่อยก็จะกินต่อพรุ่งนี้ แต่ตอนเนี้ยคือมันอร่อยนะ มันอร่อยเลยล่ะ หนูให้ผ่านเลย แต่ อาจจะผิดวิธีด้วยตัวเองอีกแล้ว แต่เราอยู่กรุงเทพกลับทันหรอ กลับทันค่ะ วันนี้วันอะไรวันอาทิตย์ใช่ไหม เดี๋ยวหนูก็กลับแหละ ใช่ คือหนูมาแป๊บเดียว คือ เราแบบ เน้นบินเน้นชีวิตติดปีก ค่ะคือของทางไหนอ่ะ หืม หนูว่านะ สิ่งที่ต้องมีนะ ทิชชู่ ทิชชู่อยู่ไหนอ่ะ แต่ก่อนเคยไว้บนโต๊ะนะหายไปไหนแล้วอ่ะ อืม ให้ผ่าน <laughs> ผ่านไปก่อนค่อยซื้อมากินใหม่ <coughs> ทำไมอยากกินตอนห้าทุ่ม อยู่แล้วค่ะ คือ ถ้าเราแบบทุกคนมาดูไลฟ์หนู ทุกคนก็จะรู้ว่าแบบหนูจะมีของกินตลอด โอ้โห แซ่บค่ะ อ่ะ ให้ดูนะอีกรอบนะ แซ่บกี่โมง คือแซ่บอ่ะมันแซ่บ แต่ ความจริงมันไม่ควรเป็นแบบนี้คุณน้อง คือทุกคน เอาจุ่มนมอาจจะนุ่มแหละ หนูไม่มีนมมาสิ คือหนูไม่ได้ซื้อนมมา คือ หนูซื้อมาแค่ชิโอปังกับไดฟุกุ เดี๋ยวทำไงให้มันไม่เห็นแบรนด์ นี่ไดฟุกุทุกคน หนูว่านะ อาจจะได้กินไดฟุกุแทน เสียดายทีนะนี่มีแต่คนเกาหลี ไม่ออกคือหนูไม่ได้ดูเลยคือ เออแต่เอ้ยทุกคนได้ยินเสียงเลยปั๊มไม่ได้ยินเนาะ <laughs> จริงเหรอ <laughs> มันเป็นเสียงทองนะทุกคนไม่ได้เสียงเลอ คือเราสนิทกันมากเลยนะ <laughs> คือเราสนิทกันมากเลยนะทุกคน หนูเลย เสียงกบเหรอเป็นต่างเดียวอะสนิทกันเร็วเกิน ไม่เลอแล้วค่ะ <laughs>